พยะ
อืม
ฟังธรรมแล้ว แม่โคขวิด
อืม
กรรมอะไรหนอที่
อืม
คุ้มครองพยะ
อืม
ให้เติบใหญ่ขึ้นมามีเรื่องราวเยอะแยะนะครับ
อืม
จน เดินทางมาพบ ตถาคตแล้วได้ฟังธรรมเช้าวันนั้นที่ทรงบิณฑบาตอยู่
อืม อืม
ปฏิเสธต้องสามครั้งก็สุดท้ายก็ยอมแล้วก็ฟังธรรมเสร็จแล้วก็ไปโดนแม่โคขวิด
อืม อืม
นี่ก็อันหนึ่ง
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ ปุกุสาติ
อืม
ก็ฟังธรรมเสร็จศรัทธา แล้วก็ขอบวชก็ไปหา โบสถ์ไปหาบาตรกับจีวรแล้วก็โดนแม่โคขวิด
อืม อืม
คำถามคือ สองอริยะเนี่ยนะครับหลังจากที่สิ้นแล้วทรงพยากรณ์แล้วว่าเป็นอรหันต์ในพยะซึ่ง
อืม อืม อืม
รู้สึกจะได้เอตทัคคะด้วยว่าฟังธรรม
อืม
สำเร็จเร็วที่สุด
อืม
กับ ปุกุสาติที่
อืม สังโยชน์ห้า
สังโยชน์ห้าสิ้น
อืม
ก็ถือว่าเป็นอริยะทั้งคู่
อืม
คำถามคือตั้งแต่เกิดมาทั้งคู่เนี่ยนะครับเกิดมาจนเติบใหญ่จนมาฟังธรรมจากพุทธเจ้าแล้วสามารถที่จะ ได้บรรลุแล้วก็สิ้นชีวิตแบบ
อืม
กระทันหันเลยอย่างเงี้ยลักษณะเหมือนจริงๆแล้วคืออุบัติเหตุนะครับ
อืม
ทำไมสองท่านนี้ไม่ตายก่อนที่จะมาฟังธรรม
อืม
มีอะไรหรือไม่หรือเป็นปัจจัยที่ทำให้
อืม
ทั้งสองท่านเนี่ยต้องรอดมาจนถึง
อืม
วันที่ฉันจะต้องมาเจอตถาคตแล้วฟังธรรมแล้วถึงจะสำเร็จแล้วจะไปก็ไปอะไรทำนองเนี้ยครับ
อืมอาตมาก็ว่าเหมือนอย่างที่พระศาสดาตรัสว่าธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ตัวเนี้ยเหมือนกับพระสารีบุตรถูกยักษ์ ตีศีรษะด้วยกระบองเนี่ย
ตอนนั่งสมาธินะครับ
ตอนนั่งสมาธิเนี่ย ซึ่งโมคคัลลานะบอกโอ้โหนี่ถ้าเป็นภูเขาก็กระจายไปแล้ว นะแต่พระสารีบุตรไม่เป็นไร อันนี้ก็ต้องเป็นเป็นอะไรอ่ะวิสัยของผู้ได้ฌาน หรือผู้ที่ได้สมาธิอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอจินไตยละ เราจะคิดไม่ออกแล้วว่าเอ้ย ทำไม มหาภูตธาตุสี่ที่เป็นร่างกายอย่างนี้มันไม่เป็นอะไร หรือทำไมมหาภูตธาตุสี่มันลอยไปในอากาศได้ไปยันดาวดึงส์ได้มันมีอากาศหายใจป่ะทำไมมันไม่ตาย ทำไมมันไม่ต้องใส่ชุดมนุษย์อวกาศ อจินไตยละ มันคิดไม่ออกละใช่ไหมอ่า เนี่ยมันน่าจะตัวระเบิดแตกไปผ่านอวกงอวกาศอะไรอย่างนี้แต่มันไม่เป็นไร นะอืม
เพราะว่าในมุมกลับเนี่ยทำไมพวก เทวทัตแล้วก็พวกทสเทวทัตทั้งหลายแหล่
ใช่
ก็ไม่ตายสักทีหนึ่ง
ไม่ตาย
อยู่มาจนมาสร้างเวรสร้างกรรมกับพระเจ้าให้ห่อพระโลหิตได้ที่เขาคิชกูฏ
นะ อาตมาว่าที่อยู่มานานเนี่ยหรือไม่ตายสักทีเนี่ยนะ รอให้ผู้เจ้าบัญญัติให้ครบหรือเปล่า
อ๋อเป็นตัวละคร
เป็นตัวละคร
เป็นเหตุนะครับของท่าน
เป็นเหตุซึ่งผู้เจ้าคงไม่อาทรร้อนใจอยู่แล้วมาใช่ไหมมาทำไอ้นี่บัญญัตินี่ไปมาทำนี่บัญญัตินี้ไป
หยิบฉวยเลยนะครับ
หยิบฉวยเลย
อืม
มาช่วยสร้างเหตุไง ใช่ไหม แล้วมาช่วยสร้างเหตุอะไรอีก
อืม
ถ้าเรามองย้อนกลับไป คนคิดฆ่าผู้เจ้าผู้เจ้ายังไม่ไม่บัญญัติปาราชิกเลยอ่ะ ทั้งที่เออใครคิดฆ่าเราเนี่ยปาราชิกข้อที่ห้าใครคิดฆ่าเราเนี่ยออกจากความเป็นภิกขุ ซึ่งผู้เจ้าน่าจะทำได้แต่ผู้เจ้าไม่ทำ นั่นแสดงว่า บัญญัติ ปาราชิกเนี่ยมีเฉพาะเท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น แล้ว คนที่คิดอย่างนั้นเนี่ยอย่างสมมติคิดฆ่าพระเจ้าเนี่ย อะไรว่ามันเป็นมุมที่เปลี่ยนทิฏฐิได้ มันจะเหมือนกับคนที่ถูก จ้างวานมาฆ่าพระเจ้า แล้วกลายเป็นบรรลุธรรมไป เพราะโดนพระเจ้าปรับทิฏฐิ นะมาเลยกลายเป็นพระเจ้าก็ต้องมองแล้วว่าไอ้ทิฏฐิแบบนี้นะมันเหมือนพลิกเปลี่ยนได้ นะ มันยังเป็นโอกาสของเขาได้ แต่ถ้าเขาทำ เรียกว่าทีฆารตังเนี่ยตลอดกาลยาวนานอย่างเงี้ยไม่ใช่เหมือนไอ้พวก สี่คนแปดคนสิบหกคนที่คิดแป๊บเดียวแล้วพระเจ้าปรับทิฏฐิได้รอดนะแต่ไอ้นี่ ผูกมาตลอดอาฆาตมาตลอดทุกวี่ทุกวันฝังอยู่อย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างเงี้ย เริ่มที่จะ ปิดกั้นละ นะตัวเองปิดกั้นตัวเองทำตัวเองให้จมลงไปจมลงไปเรื่อยๆนะ และตรงนี้ก็ ก็ได้รับโทษโดยโดยหลักธรรมชาติ ที่ไม่ต้องไปบัญญัติอะไรเสริมเพิ่มเติม ธรรมชาติจัดการเขาอยู่แล้ว อย่างเนี้ย อ่า เราก็เลยเลยมองเป็นอย่างนี้
พระภาพขององคุลิมานก็จะคล้ายๆกันนะครับว่าสุดโต่งในเรื่องของการทุศีลเรียกว่าอนาติบาตเลยนะครับ
อือฮึ ใช่ อืม อืม
ถ้าบัญญัติของพระเจ้าผิด พระองคุลิมานก็ไม่น่าที่จะอหิงสกะนี่ไม่น่าที่จะมาถึงอรหันต์ได้ในที่สุด
อืม อ่า
สุดท้ายก็เข้ามาในเขตธรรมวินัยได้ทั้งๆที่ทุศีลสุดโต่งมากเลยหนึ่งเลย
อ่า ใช่ ใช่
มือหนึ่งเลย
ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย เขาคิดจะฆ่าเนี่ยชั่วแป๊บเดียวนะ ใช่ไหม อ่า คิดจะฆ่าชั่วแป๊บเดียวแล้วก็ผู้เจ้าปรับทิฏฐิเขาได้ นะหรือว่าจะไปไปคิดฆ่ามารดานี่ก็ก็ไม่สำเร็จอยู่ดี นะ ยังยังยังไม่สำเร็จประโยชน์ตรงนั้นเป็นแค่ทิฏฐิขึ้นมาแล้วก็ถูกปรับซะก่อน ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ในตรงนี้ นะในมุมมอง ก็พวกนี้ก็เลย กรรมเลยไม่ส่งผลให้ตายสักที นะแต่ถ้าใคร สร้างเหตุปัจจัยตัวเองจบแล้วก็
ไปเหมือนกันนะครับ
ไปอย่างเช่น
ครับ
คนโกกาลิกะ
อืม
ที่ตำหนิสารีบุตรโมคคัลลานะอ่างั้นก็ผุพองฝีแตกกระจายตายไปนะ
สารีบุตรอืม อืม
อ่าอย่างเงี้ย
ครับ
ระบบของกรรมก็ต้องให้ผลนะถ้าเราเชื่อในเรื่องของกรรมระบบของกรรมก็จะส่งผลเอง นะ และส่งผลในการทั้งคุ้มครอง แล้วก็ส่งผล แม้ในการที่ว่า ควรตายได้ละ นะอย่างปุกุสาติเนี่ยใช่ไหม จะไปแสวงหาบาตรจีวรเนี่ย ซึ่งก็คือเหตุปัจจัยเขาคงจะไม่ได้สร้าง ไม่ได้สร้างบุญตรงนี้มา ใช่ไหม แล้วก็เหตุปัจจัยที่เพียงพอต่อการที่ว่า อัตภาพพอละแค่นี้ กายแตกทำลายได้ละ นะ เนี่ย ก็คือเป็นเป็นผลของกรรมที่ คนคนหนึ่งทำมาแล้วมาประมวลกันว่า วิถีชีวิตคุณต้องเป็นอย่างเนี้ย นะเพราะนั้น วิถีชีวิตที่เราที่เราเดินไปในในแต่ละบุคคลเนี่ย มันเป็นเรื่องของกรรมจริงๆนะเราจะไปคิดว่าเราเอ้ยฉันคิดได้ฉันทำโน่นนั่นนี่ได้ ไม่แน่นะอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ที่คนคนหนึ่งคิดจะทำอะไร มันไม่ใช่ว่าสำเร็จ ร้อยเรื่องคิดร้อยเรื่องสำเร็จร้อยเรื่อง ไม่จริงใช่ไหม เท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเป็นไปตามกรรม แล้วแล้วกรรมส่วนใหญ่ที่บุคคลทำเนี่ย มันคือ กุศลมูลและอกุศลมูล ที่เป็นก้อนโตๆทั้งสังสารวัฏที่คุณทำมานะ ไม่ได้มาวัดกันแค่ แค่ร้อยปี ซึ่งซึ่งในร้อยปีมันแค่กุศลธรรมกับอกุศลธรรม ที่บังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย นะ มัน มันยังส่งผลน้อยกว่าไอ้ก้อนโตนั้น ซึ่งตรงเนี้ยผู้เจ้าบอกท่าน ท่านใช้เป็นตัวตัวที่จะมอง นะอินทรีย์ของสัตว์ว่าจะไปทางเจริญหรือไปทางเสื่อม ถ้าก้อน อกุศลมูลเนี่ย นะเขายังตัดไม่ขาด คนคนนี้จะไปทางเสื่อม แต่ถ้าก้อนที่ยังตัดไม่ขาดเนี่ยเป็นกุศลมูล คนคนนี้จะไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อม นะ